ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี เยี่ยมมาก คิดถึงแค่ไหนขอฟัง สุดยอดเลย บอกฉันดังๆก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหม
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
เยี่ยมมาก บอกฉันดังๆก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ดูสองสาวฝั่งนี้นะฮะ สนุกมากเลยทุกคนอย่ายอมแพ้นะครับ อ่าคลิกหน่อยได้ไหมคลิกขอเสียงคลิกหน่อยแล้ว โอ้โห คิดถึงฉันไหม
คิดถึง
สุดยอดคิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆก็รู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีโอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเต๋าด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจากกันไปเรามาคุยกับคุณเต๋าก่อนดีกว่าครับว่า
โอเค
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับกับมินิคอนเสิร์ตบนเรือ วันนี้
ก่อนอื่นนะฮะต้องพูดถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับที่
ครับ วัยรุ่นทุกคนเลยวันนี้
วัยรุ่นทุกคน
นี่หน้าเด็กกว่าผมกันอีกนะ
เน่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พิสูจน์ไงพิสูจน์
มา ใช้เท้าหรือเปล่า
หน้าเด็กก็ต้องหน้าเด้งไงนะแสดงว่าทุกคนนี้ในนี้เนี่ยหน้าเด้งทุกคน
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะผมแล้วก็ใจบุญทุกคนด้วยมาร่วมทำบุญกับเราในวันนี้นะก็ขอให้บุญกุศลนะครับทำให้เด็กขึ้นเด็กขึ้นเด็กขึ้นทุกทุกวันแล้วก็สวยขึ้นสวยขึ้นทุกทุกวันเลยนะครับ
ใช่ครับ ต้องครับ อ่ะพูดถึงมินิคอนเสิร์ต
พูดถึงมินิคอนเสิร์ตบรรยากาศในเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นนะครับ พี่ๆเขาน่ารักมากนะฮะ อิ่มมากครับอาหารอร่อยมากตอนแรกแบบ รอข้างล่างไงมันอยากกินหิวแล้วหิวแล้วอะไรเงี้ยพอขึ้นมาปุ๊บโหอาหารอร่อยมากกินไม่หยุดเลยนะฮะก็ พวกเราห้าคนนะครับแก๊งผู้ชายไม่คุยกันเลยนะฮะกินอย่างเดียว
ครับ
<laughs> กินอย่างเดียวอาหารอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศวันนี้อากาศดีด้วยอากาศเย็นสบายแล้วก็บรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับเหมาะกับประเทศไทยของเรานะเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาก็
ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณ พี่แอนด้วยนะฮะขอบคุณผู้จัดงานในวันนี้ด้วยนะครับที่ให้เกียรติได้ผมมาร่วมร้องเพลงในบนเรือในวันนี้มีความสุขมากๆครับผม
ครับ ครับ ครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะฮะ